โอเค พี่ป้อมสวัสดีค่ะ
อ่าสวัสดีค่ะ
วันนี้คุณป้อมมีเคสอะไรมาแชร์ให้กับพวกเราได้ฟังกันบ้างคะ
อ่าของพี่นี่จะเป็นส่วนใหญ่แล้วจะเป็นลูกค้ากลุ่มกลุ่มหลังเกษียณเนาะก็คือจะเป็นข้าราชการซะส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นเคสบอกต่อกันคนนี้ก็จะเป็นเป็นเขาเรียกว่าอายุประมาณผู้หญิงอายุประมาณหกสิบสามปีเขามาเจอกับพี่เมื่อ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
สิงหาปีที่แล้วเนาะก็
ค่ะ
ก็มีปัญหามาเรื่องของเขาเรียกว่าไตเสื่อมทีนี้ความที่ว่าเราเราจะเริ่มต้นกันเนี่ยส่วนใหญ่แล้วพี่จะเริ่มต้นจากผลตรวจที่พี่เคยบอกประจำมาว่าถ้าเราเริ่มต้นจากผลตรวจเนี่ยการให้คำปรึกษาเนี่ยหนึ่งจะเห็นผลเร็วเพราะว่าเราวัดผลได้จากผลตรวจหลังทานก่อนทานเป็นยังไงใช่ไหม
ค่ะ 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 ค่ะ
แล้วก็ซึ่งเขาก็เอ่อเหมือนกับว่าติดตามดูเรามาในไลน์มาสักระยะหนึ่งละ ก็เกิดความมั่นใจ
อืม
เอ่อจากผลลัพธ์ที่เราแชร์ไปต่างๆเนี่ยก็ปรากฏว่าเออเดือนเดือนสิงหาปีที่แล้วเขาก็ตัดสินใจทานเนาะแล้วเขาก็
ค่ะ
ไม่มีปัญหาเรื่องค่าใช้จ่ายเขาก็เอ่อทดลองเขาทดลองทานไม่มีปัญหาเรื่องค่าใช้จ่ายแต่ขอทดลองทานวันละสองซองก่อนลองอูมิอย่างเดียวเพราะว่าเขาก็
อืม อืม อืม
เหมือนกับว่าคือเขาเขาได้ข่าวมาว่าตัวตัวเหมือนกับอาจจะได้ได้สื่อได้เห็นสื่อจากที่เราสื่อไปนั่นแหละว่าอูมิเนี่ยมันจะช่วยฟื้นฟูระดับเซลล์เนอะฟื้นฟูไตเนาะ
อืม ค่ะ ค่ะ
เออเขาก็โอเคเขาก็อยากจะฟื้นฟูไตเขาก็ทานทีนี้เริ่มทานมากว่าจะไปตรวจอีกทีก็คือเดือนพฤศจิกาตอนเริ่มต้นนี่ก็คือค่า
ค่ะ
จี เอฟ อาร์ เนี่ยจะอยู่ที่ เจ็ดสิบเจ็ดจุดหกห้าห้าสี่ ก็คือไตระยะสองกลางๆละ
อืม ค่ะค่ะ
เอ่อแล้วก็ค่า บี ยู เอ็น อยู่ที่ สิบหกจุดสี่ศูนย์ ซี อาร์ก็
อืม
ศูนย์จุดแปดหนึ่ง สำหรับค่าของเสียเนี่ยมันคือปกติละ
อืมค่ะ
คือไม่มีปัญหาแต่ว่าไตเสื่อมนี่ก็เสื่อมตามวัยเนาะเราก็บอกกับลูกค้าถ้าเรามีผลตรวจเนี่ยการที่เราเราจะอธิบายให้ลูกค้าฟังว่าเลเวลของมันไม่ได้ร้ายแรงอะไรเนี่ย
ค่ะ
ช่วยได้ระดับจิตใจเนี่ยบางทีมากกว่าโรคอีกนะเพราะว่าเคสเนี้ยตอนที่เขามาคุยกับพี่อ่ะ
ค่ะ
เหมือนประมาณว่าเขาอ่ะใกล้จะฟอกแล้วอ่ะ
ค่ะ
เออใช่แต่ทีนี้พอเราดูผลตรวจแล้วเราก็เบื้องต้นก่อนที่จะทานก่อนที่จะทานอาหารที่มีคุณภาพอย่างตัวเจลเนี่ย
อืม ค่ะ
ทางด้านจิตใจเนี่ยคือมีความสุขไปแล้วว่าเออเขาเป็นคนปกตินะเพียงแต่ว่าร่างกายเสื่อมไปตามวัยทีนี้ก็เหลือความมั่นใจว่าหลังจากทานเจลแล้วเนี่ยเออมันจะดีขึ้นไหมอ่ะเราก็มั่นใจเพราะว่าเรามั่นใจอยู่แล้วแหละด้วยด้วยค่าขนาดเนี้ยด้วยเขาเรียกประสบการณ์ของเราอะเนาะอ่ะพี่ก็ทานไปเลยค่ะปรากฏว่าอ่าเดือนพฤศจิกานะก็ผ่านไปสามเดือนพอดีเขาก็ไปตรวจอ่ะไปตรวจปุ๊บปรากฏว่าค่า
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
จี เอฟ อาร์ ก็ขึ้นมา เก้าสิบจุดเก้าสิบสามเออื
อ ม
ซึ่ง ซึ่งเราก็ไม่ต้องพูดอะไรแล้วเพราะว่า เราเราเราดูผลกันที่ผลตรวจอยู่แล้วเนาะ
ค่ะ
อ่าทีนี้พอหลังจากหลังจากค่าไตมันขึ้นมาขนาดเนี้ยค่า จี เอฟ อาร์ มันขึ้นมาขนาดเนี้ย เขาก็มั่นใจผลิตภัณฑ์เรามากมากเรียกมากมากมากเลยเพราะว่าเราฟังจากน้ำเสียงที่ที่เราคุยกันเนี่ยก็จะรู้เลย
ค่ะ
แต่พอเราฟังแล้วเราอ่ะเป็นคนที่ไม่ได้ป่วยนะแต่เรามีความสุขมากกว่าอีกอ่ะ
<chuckles>
เออทีนี้เขาก็เริ่มเขาก็เริ่มมองตัวอื่นแล้วว่าพอพอเขาประทับใจประทับใจในตัวผลิตภัณฑ์แล้วเนี่ย
ค่ะ
ตัวอื่นก็ไม่ต้องอธิบายมากอ่ะอ่า เขาก็จะถามเราว่าเออคุณป้อมอยากจะแนะนำตัวไหนให้พี่อีกไหม
อืม
คำถามที่พี่ถาม
อืม
refer กลับไปก็คือ พี่ตัวพี่เองอ่ะอยากดูแลเรื่องอะไรไหมหรือว่ามีปัญหาเรื่องอะไรหรือเปล่าดีกว่าเพราะถ้าให้เราแนะนำเนี่ยบางทีอาจจะไม่ตรงกับสิ่งที่เขากำลังเจอปัญหาพอเรา
ค่ะ
refer ถามกลับไปว่าเออพี่กำลังมีปัญหาอะไรไหมหรือว่าพี่อยากจะดูแลสุขภาพด้านไหนเพราะว่าด้วยด้วยวัยหกสิบกว่าเนี่ยมันก็จะมีเราไม่รู้บางคนก็นอนไม่หลับบางคนก็มีปัญหาเรื่องวัยทองบางคนก็ตาเริ่มฝ้าแล้วเนี่ยพี่ก็
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
พี่ก็พูดใช้คำพูดแบบนี้กับลูกค้าไปเอ่อบางทีก็อาจจะสายตาก็อาจจะผ้าแห้งอะไรเงี้ยหรือว่า
ค่ะ
อาจจะมีเรื่องของความดันโลหิตอะไรอย่างเงี้ย อ่าปรากฏว่าสิ่งที่เราบางทีไปอ่ะมันก็ไปตรงกับทุกอย่างที่ลูกค้าเป็นเลยแต่เพียงแต่ว่าในผลตรวจอ่ะมันไม่ได้มันไม่ได้มีมาไงเพราะว่าเวลาที่เขาไปตรวจเนี่ยเขาจะตรวจเฉพาะตรวจไตใช่ไหม
เออ ค่ะค่ะ
อ่าแต่ปัญหาที่ที่เขาเวลาไปหาหมอหมอก็จะเตือนอยู่บ่อยๆเนี่ย เออพี่ก็เลยเออเอามาฝากว่าบางทีบางทีเราก็อาจจะช่วยลูกค้าค้นหาค้นหากรณีที่ลูกค้าเออประทับใจสินค้าตัวหนึ่งแล้ว
อืม ค่ะ
อ่าแต่เราตัวเราเองไม่รู้ว่าจะแนะนำอะไรอีกกรณีที่ลูกค้าดีๆแบบนี้ใช่ไหมคือเขามีความต้องการแต่เขาไม่รู้จะทานตัวไหนอ่ะอันนี้บางทีเราอาจจะถามเขากลับไปว่าพี่มีปัญหาอะไรอยู่ไหม
ค่ะ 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 อืม อืม
ด้วยอายุวัยแล้วเกินหกสิบเนี่ยหนึ่งสายตาเริ่มมีแล้วข้อเริ่มปวดแล้ว
ค่ะ ค่ะ
ความดันเนี่ยเป็นเรื่องปกติเลยความดันโลหิตถ้ามันไม่ได้จำเป็นว่าคนจะมีปัญหาเรื่องของไขมันอย่างเดียวนะ
อืม ค่ะ
ถึงจะมีเรื่องของความดันอ่าปรากฏว่าเราพอเราพูดไปปุ๊บ เออเขาก็บทคือเหมือนกับว่าเป็นไงถ้าถ้าเขาประทับใจแล้วว่า อะไรก็อยากจะกินไปหมดน่ะเออวันนี้ก็เลยตั้งใจว่าเออก็อาจจะอาจจะลองถามลูกค้าเวลาลูกค้าถามมาว่าเราจะแนะนำอะไรเงี้ยเราก็ให้เราถามกับลูกค้าไปนิดนึงว่าปัญหาของเขาคืออะไรเขาอยากจะแก้ไขตรงไหนก่อน
<chuckles> ค่ะ อือหือ
อ่าบางทีมันก็อุ้ย ว่าปรากฏไปเจอปัญหาใหม่อ่าเราก็จะได้ช่วยเขาเราก็ได้ปิดออเดอร์ได้ง่ายๆนะคะข่าวนี้ก็เลยเอามาฝากค่ะ
ค่ะอันนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งดีๆอีกหนึ่งอย่างค่ะขอบคุณมากค่ะคุณป้อมค่ะ
ใช่
กดติดตามและกดกระดิ่งเลยค่ะ Please subscribe to see new video.